ถึงแล้วค่ะทุกคนที่เราไปตามหาค่ะทุกคน ว้าวน่าทานมาก ถ่ายรูปหน่อย ถึงแล้วค่ะทุกคนที่น้ำอ้อยตามหาเนาะ เข้าไปข้างในกันเลยค่ะ ชั่งกิโลแล้วค่ะ
ซีนเก็บกิน
จะหมดแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าเป็นขายประมาณร้อยโลแล้ววันนี้นะคะส่งต่างจังหวัดค่ะเป็นน้ำอ้อยเกือบมาไม่ทันค่ะทุกคน แล้วพรุ่งนี้ก็เริ่มต้นใหม่เหรอคะ อยู่ตรงนี้ค่ะ มาได้เลยเด้อ ผลไม้ถูกค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนเปิดงามแต่ว่าเพิ่นขายยกตะกะตะกร้าเท่าไหร่นะ
สามร้อยเก้าสิบพี่คุ้มมากเลยนะ
เราเอาตะกร้าหนึ่งเนาะ
ถ้าถ้าจะอยู่ในตลาดนี่จะแพงกว่า
จ้า
ร้อยหกสิบกิโล
เป็นเป็นราคาส่งเนาะโอเคค่ะ
ใช่
จัดไป ฮอดเฮียนแล้วพี่น้องหนูไอ้แกะลังองุ่นใส่มัดขัดก่อนเนาะค่ะ เป็นจังไดงามบ่งามบ่งามบ่ยกลังค่ะสามร้อยกว่าบาท เพิ่นเป็นร้านผลไม้ส่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นร้านอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นองุ่นค่ะพี่น้อง ว้าว น่าทานมากค่ะทุกคน ทุกอย่างน่ากินทั้งนั้นค่ะพี่น้องบักองุ่นไร้เมล็ดค่ะ อันนี้คือ องุ่นแดงนำเข้าค่ะทุกคน แตกแซ่บบ่เนาะพี่น้องหวานๆเลยเด้ อันนี้ก็คือองุ่นไส้มัดคัดค่ะทุกคนร้านแต้วเนาะจ้าพี่น้อง ตามหาร้านดังใน TikTok ค่ะ นอกจากสิมีทุเรียนแล้วก็สิมีองุ่นเด้ล่ะพี่น้อง ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคนจัดใส่ถาดกินกันเลยค่ะ เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะพูใหญ่ๆแต่ว่าพูน้อยน้ำอ้อยกินแล้วเด้ <laughs> ซิมก่อนพี่น้องซิมก่อนตอนหนึ่งเนาะ อันนี้อีกกล่องหนึ่งค่ะบ่ผิดหวังเลยค่ะ งามบ่ทุกคนงามบ่โอ้ยแบบงามหลายเด้อ สามกล่องค่ะพี่น้องจากพูเนาะ ห้าพูใหญ่ๆห้าพูจุกๆเลยเด้ ห้าพูจุกๆค่ะน้องอ้อยแกะใส่ถาดเลยค่ะทุกคน แกะใส่ถาดกันค่ะ สวัสดีอย่างเป็นทางการค่ะทุกคนต้องไปตามหาบักทุเรียนเนาะค่ะร้านดังใน TikTok ค่ะ ไปอยู่อันมาบยางพรค่ะพี่น้องปลวกแดงปลวกแดงระยองนี่แหละ ห่างจากบ้านอ้อยประมาณ สามสิบกิโลสี่สิบสค่ะไปกลับประมาณแปดสิบกิโลนะคะถึงบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน มาเบิ่งเด้อ ว้าว ว้าวมีบักองุ่นนำเด้อจ้ะองุ่นไส้มัดคัดสีเขียวเนาะไส้มัดคัดแล้วก็องุ่นแดงไร้เมล็ดว้าวแต่น้องอ้อยอยาก present ทุเรียนค่ะดูใหญ่ๆค่ะพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ จัดใส่จานก่อนค่ะพี่น้องจัดใส่ผ้าขาวก่อน แล้วก็นางเอกของเราค่ะโลละห้าร้อยห้าสิบนะจ๊ะ ซื้ออยู่หน้าร้านแต่ว่าถ้าเกิดสมมติว่าส่งต่างจังหวัดเพิ่นก็สิมี ต้องซื้อสองกิโลขึ้นไปเด้อห้องเย็นค่ะ ตอนแรกว่าน้องอ้อยจะสั่งนะคะก็เลยว่าเออลองไปดู อ้ายฟินมากทุกคน บ่ผิดหวังเลยบ่ผิดหวังเลยค่ะ ทุกคนไปซื้อนะคะ ทุเรียนหมอนทองค่ะ พี่น้องหอมๆเลย เบิ่งแน่ <laughs> หน้าน้องอ้อยกับทุเรียนใหญ่บอกพี่น้องไม่ผิดหวังเด้อไม่ผิดหวังเด้อพี่อะ โอ้ยน่ากินค่ะ ทุกคนจัดใส่จาน ว่าได้องุ่นมาด้วย วันนี้เราจะกินทุเรียนกันก่อน สมอยากไปซื้อบักทุเรียนเนาะค่ะ ตามร้านตามใน TikTok ไปนะ ลง TikTok แต่ว่ามื้อนี้น้ำอ้อยไปอันออกจากบ้านประมาณสิบโมงครึ่งค่ะพี่น้องไปฮอดเกือบเที่ยงเนาะสิบเอ็ดโมงกว่านิดๆแต่ว่าเพิ่นขายได้ร้อยกว่าโลแล้วเพราะว่าเพิ่นมีออเดอร์ทุกมื้อเนาะค่ะแต่ว่าถ้าผู้ใดอยากได้เลือกนะต้องไปเร็วนะหน้าร้านน่าสิเปิดประมาณแปดโมงเนาะค่ะเดี๋ยวน้ำอ้อยสิให้รายละเอียด ว่าร้านอยู่ตรงไหนพี่น้อง อันนี้ก็คือ ว้าว ใหญ่เหมือนเดิม ใหญ่คักใหญ่แท้ใหญ่ว่าใหญ่แบบ ใหญ่ไม่แบบไม่มีที่ติเด้อทุกคนไม่มีที่ติเลยค่ะ ว้าวเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือทุเรียนค่ะ ทุกคนสำหรับคลิปทุเรียนเนาะจากพี่น้องไว้เอาไว้ซ้ำนี้นะคะ ทุกคน เอาไว้สวัสดีค่ะ ทุกคนกินทุเรียนกันค่ะ